ก่อนชมคลิปนี้ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา ชาว Ghostland แดนผีด้วยนะครับวิเชียรมาช่วยอุดมผู้เป็นพ่อ ทำงานก่อสร้างในช่วงปิดเทอม อุดมเป็นช่างฝีมือดี ได้ไปก่อสร้างกุฏิหลังใหม่ให้แก่วัดต่างอำเภอแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างไกลค่อนข้างมากจึงตัดสินใจพาทีมงานไปพักอยู่ที่วัดเสียเลยเพราะต้องใช้เวลาในการก่อสร้างนาน แรกที่พ่อขับรถเข้ามาถึงในบริเวณวัด วิเชียรก็เริ่มรู้สึกแปลกๆกับบรรยากาศ เขาสังเกตเห็นว่าวัดนี้น่าจะเป็นวัดที่เก่าแก่โบราณอายุคงจะเป็นร้อยปี เพราะมีสิ่งก่อสร้างที่ดูชำรุดทรุดโทรม บริเวณวัดมีต้นไม้ใหญ่ นอกวัดก็มีต้นตาลสูงชะลูด ตอนที่พ่อขับรถมาตามทางดินแดง เห็นมีแต่ท้องนาที่ดูแห้งแล้งเวิ้งว้าง ห่างออกมาจากชุมชนจนดูโดดเดี่ยว
พักกันที่ศาลานี่แหละ พวกเครื่องไม้เครื่องมือก็เอาไปเก็บไว้ที่ก่อสร้างนะโยม
เจ้าอาวาสวัดชื่อหลวงตาแถม พอมาที่ศาลาของวัดซึ่งมีลักษณะโล่งกว้างท่าทางจะพักนอนกันได้สบาย
ห้องน้ำอยู่ทางโน้น โรงครัวอยู่ด้านหลังขาดเหลือหรืออยากได้อะไรเพิ่มเติมก็บอกหลวงตาอยู่ที่กุฏิหลังนั้นน่ะ วัดนี้มีพระอยู่แค่รูปเดียว มรณภาพไปแล้วหนึ่งรูปอีกรูปก็เพิ่งลาสิกขาไป
หลวงตาบอกเนิบๆอุดมจึงรับคำท่านไป เมื่อหลวงตาไปแล้ว ทุกคนก็ช่วยกันขนของลงจากรถ เพื่อเตรียมจะหุงหาอาหารกิน วิเชียรยังรู้สึกแปลกๆกับสถานที่อยู่ เขารู้สึกขนลุกซู่อยู่ตลอดเวลา ทั้งที่ไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อน ไม่ว่าจะไปพักค้างอ้างแรมอยู่ที่ไหนในสถานที่ต่างๆ ระหว่างกำลังขนของลง สายตาของวิเชียรก็มองไปเห็นใบหน้าเล็กๆของเด็กชายคนหนึ่ง ใกล้กับทางด้านขวาของศาลา พอสบตากันเข้า วิเชียรจึงส่งยิ้มให้ เด็กน้อยก็ยิ้มนิดๆตอบมา แกยื่นหน้ามองอยู่สักครู่ ก็พลุบหายไปหลังพุ่มไม้ วิเชียรจึงไม่ได้สนใจแกอีก ขนของลงจากรถจนหมด จากนั้นก็จัดที่นอนของตัวเองอยู่ด้านในสุดของศาลา พอค่ำลงตอนไปอาบน้ำที่ห้องน้ำของวัด ขณะตักน้ำจากโอ่งราดตัวไป สายตาของวิเชียรได้มองขึ้นไปที่ช่องโปร่งของอิฐด้านบนผนังห้องน้ำด้วยรู้สึกว่าเหมือนมีสายตาของใครบางคนกำลังจับจ้องมองดูอยู่ พลันขันน้ำแทบหลุดจากมือ เพราะสายตาไปปะทะเข้ากับดวงตาแวววาวคู่หนึ่งที่สอดส่องลงมาดูทั้งเขาและเจ้าของดวงตามองกันอยู่นิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนดวงตาคู่นั้นจะแวบหายลงไป วิเชียรรีบตักน้ำราดตัวซ่าๆอีกสองสามขันแล้วออกจากห้องน้ำไปทันทีหลังล้อมวงกินข้าวเย็นกันเสร็จ ทีมงานก็นั่งคุยกันพักหนึ่งแล้วต่างแยกย้ายกันไปนอนหลังไหว้พระสวดมนต์เสร็จ วิเชียรก็นอนฟังเสียงแมลงกลางคืน ดังเซ็งแซ่อยู่รอบวัด เสียงใบไม้ส่ายไหวเบาๆนอกศาลาบรรยากาศรอบตัวมันดูน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก สายตามองฝ่าความมืดออกไปนอกศาลา เห็นเงาตะคุ่มของต้นตาลที่แกว่งกิ่งก้านตามกระแสลม เหมือนเปรตตัวสูงที่โบกมือไปมา วิเชียร รีบหันหน้าเข้าหาฝาผนังศาลา นอนฟังเสียงกรนดังคลืดคลาดที่แว่วมา จนในที่สุดก็เคลิ้มหลับไปอีกคน มาสะดุ้งตื่นอีกทีเมื่อได้ยินเสียงคนหัวเราะคิกคักอย่างชอบอกชอบใจ มันเป็นเสียงหัวเราะของเด็กผู้ชาย ปนมากับเสียงหัวเราะของผู้ใหญ่ พร้อมกับ มีเสียงฝีเท้าเด็กวิ่งไปมาบนศาลา มีเสียงผู้ชายดังขึ้นว่า
ไอ้จุก เอ็งจะแกล้งให้ข้า วิ่งไล่จับไปถึงไหน
วิเชียรเผยอเปลือกตาขึ้นดูในความมืดสลัวของศาลา เห็นเงาของผู้ใหญ่คนหนึ่งกำลังวิ่งไล่จับเด็กอยู่ตรงหน้านี้เอง เงาของทั้งคู่ วิ่งไล่จับกันไปมา เสียงหัวเราะของทั้งคู่ ดังก้องสะท้อนสะท้านไปมา ก่อนจะพากันวิ่งหายเข้าไปในเงามืดของศาลา ขณะกำลังนอนขวัญผวาอยู่นั้น พลัน ผ้าห่มก็ถูกกระตุกจากปลายเท้าอย่างแรง วิเชียรสะดุ้งโหยง รีบผงกหัวขึ้นดู เห็นเป็นเงาดำตะคุ่มของร่างเล็กๆไว้ผมจุกยืนอยู่ที่ปลายเท้า เป็นเงาของเด็กคนเมื่อสักครู่อย่างแน่นอน
เฮ้ย ใครอะ
วิเชียรร้องถามออกไป ก็มีเสียงเด็กผู้ชายหัวเราะร่า ไม่ตอบว่าอะไรแต่เงาดำๆที่ปลายเท้าค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตาของวิเชียรเอง เขามองตาค้าง นอนตัวแข็งอยู่นาน สักครู่ ก็ได้ยินเสียงคนเดินไปมา อยู่ทางโน้นทีทางนี้ที ตอนนั้นในใจคิดว่าคงโดนดีเข้าให้แล้ว นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้ว ขอคุณพระคุณเจ้าให้ช่วยคุ้มครอง แล้วรีบลุกพรวดพราดขึ้น คว้าหมอนกับผ้าห่มได้ก็หอบวิ่งไปซุกตัว นอนอยู่ข้างพ่อ ปรากฏว่าพ่อก็ตื่นอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว อุดมคว้าตัววิเชียรมากอด คืนนั้นเขานอนอยู่กับพ่อทั้งคืน ตื่นเช้ามาอุดมจึงพาวิเชียรไปหาหลวงตา แล้วเล่าเรื่องเมื่อคืนนี้ให้ท่านฟัง
วันรื้อกุฏิอาตมาก็ลืมไป เดี๋ยวจะจัดการให้นะ
แล้วหลวงตาก็เดินมาที่ศาลา เข้าไปเอาโถดินเผาใบขนาดย่อมใบหนึ่ง ออกมาจากด้านในสุดของศาลา
โถใส่หุ่นดินปั้น มีคนเอามาฝากไว้ไม่เป็นไร เดี๋ยวอาตมา จะเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยเอง คืนต่อไปก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วนะ นอนหลับกันให้สบายเถอะ ไม่มีอะไรมารบกวนแล้วล่ะ
แต่ในคืนต่อมา ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่หลวงตาบอก เพราะหลังจากเข้านอนกันแล้ว วิเชียร ซึ่งเกิดความระแวงอยู่จึงขยับมานอนใกล้กับพ่อ เขานอนคิดไปต่างๆนานา จนเผลอหลับไป แล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นซ้ำอีก เหมือนหนังม้วนเก่าเอามาฉายใหม่ มีคนวิ่งไล่จับกันแต่คราวนี้ ร่างเล็กนั้นพอวิ่งหนีไปแล้ว จู่ๆก็มายืนอยู่ที่ปลายเท้าของวิเชียร ร่างคนที่โตกว่าเดินมาสมทบด้วยอีกคน เงารางๆเริ่มกระจ่างมากขึ้น จนเห็นเป็นหน้าตาของเด็กผู้ชายวัยรุ่น กับเด็กชายคนหนึ่ง ซึ่งก็คือเด็กชายที่วิเชียรเห็นตั้งแต่วันที่มาถึง ใบหน้าของทั้งสองดูขาวจัดจนออกเขียว จ้องมองมาที่วิเชียรแน่วนิ่ง แล้วทั้งคู่ก็แสยะยิ้มออกมา
นอนดูอยู่ได้ มาเล่นไล่จับกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ
เท่านั้นวิเชียรก็ร้องโวยวายดังลั่นโผเข้ากอดพ่อ พลางเขย่าตัวให้พ่อตื่น ทุกคนในศาลาต่างตกใจตื่นกันหมด ไฟฟ้าถูกเปิดให้สว่างไปทั้งศาลา และร่างน่ากลัวทั้งสองร่างก็ไม่มีอยู่ที่ตรงนั้นอีก วิเชียรปากคอสั่นบอกพ่อว่า หัวเด็ดตีนขาดก็ไม่อยู่ทำงานที่นี่ต่อพรุ่งนี้ให้พ่อพาไปส่งที่บ้านทีมงานเข้ามานั่งรวมกันเป็นกลุ่ม ไม่มีใครกล้าไปนอนต่ออีก
ทำใจดีๆไว้ก่อนพ่อจะเปิดไฟให้สว่างทั้งคืนเลย ผีมันไม่มาหลอกอีกแล้วละ คนก็อยู่กันตั้งเยอะ ไหนหลวงตาบอกว่าไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ทำไมผีมันยังมาหลอกอยู่อีกอ่ะ พรุ่งนี้พ่อจะไปบอกหลวงตาให้
แล้วคืนนั้นก็ผ่านไปโดยไม่มีอะไรหลอนๆเกิดขึ้นอีก พอฟ้าสาง อุดมเขากับทีมงานก็พากันยกขโยงไปหาหลวงตาแถม
ไม่ไหวแล้วครับหลวงตา มีทั้งผีเด็กผีผู้ใหญ่ มาหลอกกันทั้งคืน คืนเป็นแบบนี้ พวกผมจะอยู่ก่อสร้างกันยังไงล่ะครับ เมื่อคืนนี้ก็ไม่เป็นอันหลับอันนอนกันเลย
อุบะไอ้ผีพวกนี้ มันไม่ยอมเชื่อฟังเลยจริงๆเห็นที่ต้องจัดการขั้นเด็ดขาดใช่แล้ว
จัดการยังไงล่ะครับหลวงตา
ผีพวกนั้นมันคือหุ่นที่ใช้ดินเจ็ดป่าช้าเอามาปั้นเป็นตัวหุ่น คนทำมันขึ้นมาเป็นคนมีวิชา แต่วิชาของเขาไม่ขลังพอที่จะควบคุมผีในตัวหุ่นไว้ได้ ทำให้มันออกมาเพ่นพ่านสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้แก่คนเป็นเจ้าของ และคนรอบข้างเขาเลยนำมาฝากไว้ที่วัด หลวงตาเองก็รำคาญพวกมันเหมือนกันนะ เพราะพวกมันน่ะเที่ยววิ่งเล่นส่งเสียงดังทั้งคืนเลย เดินไปหาของกินที่โรงครัว จนเป็นรอยทางเดิน เล่นเอาพระในวัดและญาติโยมคนอื่นพากันขนหัวลุกไปตามๆกัน เดี๋ยวหลวงตาจะนำหุ่นพวกเนี้ย ไปฝังไว้ที่ป่าช้ากันแล้วกัน เพื่อไม่ให้กลับมาสร้างความเดือดร้อนรำคาญกับคนอื่นเขาอีก
แล้วหลวงตาก็พูดหยอกอุดมว่า
อยากได้ไปเลี้ยงมั่งไหมล่ะ เอาไปเฝ้าบ้านได้นะ
อุดม รีบสั่นหน้าปฏิเสธ
โธ่ เลี้ยงคนว่ายากแล้วจะให้เลี้ยงผีอีกผมไม่มีปัญญาเลี้ยงหรอกครับ จัดการพวกมันให้ทีนะครับหลวงตาพวกผมจะได้ทำงานเป็นสุขกันเสียทีอ่ะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะให้เด็กวัดพาหลวงตาไปทำพิธีที่ป่าช้า ไอ้หนูคนนั้นน่ะ ลาพวกผีมันซะสิ ดูท่าทีมันจะชอบเอ็งอยู่นะ
วิเชียรรีบปฏิเสธเสียงหลง ไม่นึกอยากมีปฏิสัมพันธ์อันใดกับผีพวกนั้นเป็นอันขาด และทันทีที่หลวงตาพูดจบ หมาวัดหลายตัวที่นอนอยู่ก็พร้อมใจกันลุกขึ้นยืนส่งเสียงหอนอย่างโหยหวนทำเอาทุกคนขนลุกเกลียว เสียงหลวงตาดุขึ้นว่า
ไม่ต้องมาร้องอุทธรณ์อะไรอีกหรอก อาตมาให้โอกาสมาหลายครั้งแล้ว ดื้อกันนัก ก็กลับไปอยู่ที่ป่าช้าตามเดิมเถอะ
แล้วหลังจากนั้นหลวงตานำโถใบนั้นไปฝังดินยังป่าช้าเรียบร้อยแล้ว คืนต่อมา ก็ไม่ปรากฏผีตนไหนออกมาหลอกหลอนทีมงานคนใด อีกเลย หลังจากรับชมคลิปจบแล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ